สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะพามาทำบั๊กเกมมาจองเวสองนะคะหลังจากที่บางคนอาจจะได้ดูคลิปนะคะการทำบั๊กในเกมสาวถ้ำลักกี้เนโกะหรืออะไรเงี้ยวันนี้เราจะมาทำบั๊กในเกมมาจองเวสองบ้างนะคะก็คือเราจะทำนะให้ scatter มันเข้าแบบชิวๆง่ายๆเลยโอ้ยเสียงดังไปหน่อยขออนุญาตลดเสียงนิดนึงค่ะนี่นะคะก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันเลยแล้วกันนะคะว่าตอนที่เราไม่ทำบั๊กเนี่ยการจ่ายมันเป็นยังไงนะสำหรับเว็บนี้ตึงไหมนะคะถ้าใครเล่นแล้วเข้าดีนะคะจ่ายดีก็ไม่ต้องทำก็ได้นะก็เดี๋ยวทำให้ดูนะก็คือมันจะทำให้ scatter เนี่ยเข้าเลยอย่างแรกเราปั่นไปเรื่อยก่อนนะคะนี่คือเราเราเข้าสู่ขั้นตอนแล้วนะคะปั่นไปเรื่อยๆก่อนนะรอตัว scatter ลงมาหนึ่งตัวนะคะรอตัว scatter ลงมาหนึ่งตัวนะแล้วเราค่อยเริ่มทำ bug กันเนาะก็ใครที่โดนกินบ่อยๆนะต้องดูเลยคลิปนี้โดนโกงโดนกินนะเราแก้แค้นเลยแก้แค้นเว็บด้วยวิธีนี้เลยโอ้โห scatter เขาออกยากจริงตึงเปียๆเป็นหนังอย่างอ้าวมาแล้วอะเกือบไม่ทันนี่นะพอ scatter เข้าแบบนี้แล้วนะคะให้เราเนี่ยไปจิ้มที่ตัว scatter นะคะไปจิ้มมันเลยนะคะจิ้มไปเลยรัวๆจิ้ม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 ไปนะคะจิ้มไปจิ้ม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 มันจะเป็นการหลอก เอ ไอ นะฮะจิ้มจิ้มจากนั้นนะให้เราปั่น bet ไปให้สุดนะคะก็คือ bet ตรงเนี้ยให้มันสุดอย่าให้เงินทุนเราเนี่ยมากกว่า bet ตรงนี้นะไม่งั้นหายเกลี้ยงนะบอกก่อนให้เอ่อเงินทุนเรามันน้อยกว่า bet ที่เราปั่นนะจากนั้นเรากดปั่นนี่เห็นไหมมันบอกยอดเงินไม่พอนะคะปล่อยมันวิ่งแป๊บนึงปล่อยวิ่งแป๊บนึงนะโอเคแล้วกดตกลงค่ะทีนี้นะคะให้เรากลับไปที่ bet เดิมนะคะเมื่อกี้เล่น bet ห้าอยู่ไป bet เดิมนะลองดูจะเป็นยังไงมาไหมมาแน่นอนโอ้โหเห็นไหมคะบักเรียบร้อยมาจองเวสองโอ้โหงานหยาบแล้วทีนี้เรียบร้อยค่ะใครอยากลองทำนะไปลองทำดูได้นะคะก็ได้ไม่ได้มาเล่าให้กันฟังนะมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะว่าได้ไม่ได้นะก็ส่วนตัวหนูเนี่ยหนูก็ชอบทำกับเว็บนี้นะคะเว็บที่หนูทำเนี่ยหนูก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันใครอยากตามไปทำเว็บเดียวกันกับหนูนะคะก็คลิกลิงก์มาส่วนใครที่แบบมีเว็บในดวงใจของตัวเองอยู่แล้วก็ไปลองทำดูนะแล้วมาคอมเมนต์บอกกันนะคะว่าทำได้ไหมนะส่วนใครไม่ชัวร์กลัวเว็บอื่นทำไม่ได้ก็ตามลิงก์นะคะหนูทำเว็บไหนก็ลองไปทำเว็บนั้นดูนะแล้วใครที่ไปทำเว็บอื่นนะคะแล้วได้ดีนะมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะบอกต่อกันด้วยนะคะเพราะบางทีเนี่ยมันมีการอัพระบบนะคะบางเว็บเนี่ยมันอัพระบบทำให้บั๊กเนี่ยไม่ติดนะคะติดยากนะอย่างอันเนี้ยคือบั๊กติดง่ายนะคะรอบนี้บั๊กติดง่ายแต่ว่าก่อนหน้านี้ทำโหกว่าจะติดติดยากมากบางทีก็ไม่ติดด้วยนะทำสามสี่รอบไม่ติดเนี่ยเลิกทำเลยนะสามสี่รอบไม่ติดเลิกทำเลยค่ะเปลี่ยนเกมมาหาอย่างอื่นเล่นนะเพราะว่า เอ่อ เว็บที่ระบบดีๆเลยนะเขาอัปเดตระบบตลอดนะอัปเดตหน้าไลน์ตลอดตลอด ทำติดยากอะ สวยจัดเลยมาจอง รัวไป ก็ถือว่าดีอะ ไม่ได้จ่ายมากมายอะไรแต่ก็ คุ้มอยู่นะ ทำติดอะทำให้ติดแล้วกัน ก็มันมีทั้งโอกาสติดแล้วก็ไม่ติดนะคะทำใจไว้ด้วยนะใครทำติดก็มาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังด้วยแล้วกันเนาะแชร์กันทำเว็บไหนติดก็มาแชร์กันบอกต่อกันด้วยเด้อ ไปจ้าสวยงาม เรียบร้อย เช็คบินเช็คบินมา นี่นะคะ ก็ใครอยากทำบั๊กในเว็บเดียวกันกับหนูเนี่ยมันก็อาจจะง่ายกว่าเว็บอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะว่าไม่ค่อยลองเว็บอื่นก็ไปลองดูแล้วกันก็มาแนะนำมาบอกต่อด้วยแล้วกันเนาะถ้าทำเว็บไหนดีก็มาบอกกันด้วยแล้วกันส่วนใครที่ไม่รู้จะทำเว็บไหนหนูปักลิงก์มาให้ละโยนไว้ให้ละโอเคไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายจ้า